สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าวในช่องบ้านไก่อารมณ์ดี Our Chickens Eggs ช่วงนี้ก็เป็นความเดิมตอนที่แล้วนะคะ ต่อจากคลิปที่แล้วค่ะ
วันนี้เรามีไข่5ฟองนะคะ เราเก็บไปแล้วเมื่อเช้า3ฟองค่ะ ก็ เมื่อเช้านี้เป็นไข่สีน้ำตาลนะคะ นี่เราได้ไข่วันนี้ เดี๋ยวเราจะไปเอา กากไวน์มาให้เขานะคะ กากไวน์ก็เป็นองุ่นที่หมักแล้วเราคั้นน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ไก่ทั้งหลายชอบมากปะเราไปเอากากไวน์กันค่ะ อันนี้คือกากไวน์ค่ะ เขาชอบมากเลยปะเราเอาไปเลี้ยงเขากันค่ะ ตอนนี้เราไม่เอาออกจากถังแล้วนะคะ ทุกคนให้เขากินในถังแบบนี้เลยเนาะ ก็จะได้ไม่เลอะเทอะเปื้อนดีค่ะ ดู คุณฝรั่งบอกว่าเธอ เขาจะเมาไหมเนาะเขาอาจจะมีแอลกอฮอล์อยู่คือในองุ่นนะคะที่เราหมักนะคะ มันก็จะมีน้ำตาลเนาะ มีน้ำตาลค่ะ ที่หมักอยู่ อ้าวป่าตอง มีน้ำตาลที่หมักอยู่ค่ะ แล้วก็มีสารหมักก็คือตัวยีสต์อะไรอย่างเงี้ย คุณฝรั่งบอกเขาจะเมาไหมเธอ ก็เมื่อวานก็ให้เขากินไปแล้ว1ตะกร้านะคะ เขาก็ไม่เมาเนาะ เขาก็โอเค มีชีวิตรอดกันทุกตัว <laughs> ตอนนี้ เราก็ลองเอาให้กินอีกนะคะ ก็ดูแล้วจิ๊บจับจิ๊บจับ yummy yummy นะคะ ป่าตรงนี่เห็นเรามายืนคุยตรงนี้เนี่ยไม่เลยนะ ป่าตรงอ่ะ
อร่อยอร่อยกันมาก โดยเฉพาะเมล็ดองุ่นนะคะ มีสารวิตามินดีมากๆนั่นเอง
ลมแรงมากๆเลยจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ Our Chickens Eggs ค่ะ ที่บ้านไก่ค่ะ
อุ้ยยังไม่จบคลิปนะคะ มีต่ออีกค่ะ เพราะว่าได้เวลาที่จะปล่อยเขาออกไปหากินข้างนอกค่ะ เขาจะได้กินหนอนกินไส้เดือนที่สนามสวนหลังบ้านนะคะ บางตัวเขาก็จะกินอาหารที่คุณแม่น้องข้าวเอามาให้อยู่ค่ะ เป็นต้มข้าวโอ๊ตกับผักเคล ผักคะน้า สีแดง สีเขียว แล้วแต่นะคะ เป็นผักที่อยู่ในสวนค่ะ
โดนจิกหรือเราอ่ะ ป๋าโต้งนี่หงอนแดงแดงนะคะ สุขภาพดีมาก วันนี้ลมแรงค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเทไว้ดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝนตก น้ำอาจจะขังอยู่ในถัง
ขอโทษขออภัยนะคะ ช่วงนี้ลมแรงมากๆเลยดูสิคะ หางไก่นี่ขนไก่ปลิวว่อนเลยค่ะ กากไวน์ถังเบ้อเริ่มเบ้อเทิ่มนะคะ 20 ลิตร เราเทไว้คงจะกิน 2 วันนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มกันแล้ว ทั้งข้าวโอ๊ตต้มเนาะ แล้วก็มากากไวน์ด้วยค่ะ แยกย้ายกันแล้วนะคะ แล้วจะได้เวลาออกไปกินข้างนอกด้วยนะคะ
อ้วนตุ๊บตับนะคะ ลมพัดก้นบานตามๆ กัน วันนี้ลมแรงค่ะ โอ้โห Kom ud! Ud, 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 kom, kom! Kom!
ก็ปล่อยให้เขาออกมากินข้างนอกค่ะ แล้วก็ลมก็จะไม่แรงด้วยค่ะ อยู่ใต้พุ่มไม้แบบเนี้ย น้องไก่ก็จะชอบนะคะ ได้กินหนอน ได้กินไส้เดือนค่ะ คุ้ยเขี่ยแล้วก็สำรวจพื้นที่นะคะ De er brunlægger. อันนี้ไข่ช็อกโกแลตสีน้ำตาลนะคะ Brunlægger สวยมาก Die stribe med sort stribe gul. อ๋อต่อ
ขอบคุณที่รับชมลาแล้วจ้า มีความสุขทุกคนทุกท่านนะคะ บ๊ายบาย